สวัสดีครับ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับ ผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์ครับ วันนี้นำรถเข้าใหม่คันหนึ่งมารีวิวกับเจ้า BMW X3 รหัสตัวถัง G01 นั่นเองครับ กับปี 2019.2020 เลขไมล์ 90,000 กิโลกับราคาตั้งหน้าร้านอยู่ 1,859,000 บาท มาดูรายละเอียดครับ คือเป็นตัว LCI ก็คือรหัสตัวถัง G01 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ กระจังหน้าโครเมียมเขาจะเป็นตัวใหญ่นะฮะ มีตัว Daylight Running ในตัวไฟหน้าเขามาให้พร้อมเลยครับ ส่วนช่วงล่างของเขานะฮะ กับล้อขนาดขอบ 19 นะครับ ยางโยโกฮาม่าปี 2021 นะฮะ ติดรถมาเลยนะครับ ส่วนตัวรถนะฮะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะมีเก็บบ้างมีริ้วรอยบ้าง เดี๋ยวเราดูแลเก็บรายละเอียดให้นะครับ ตัว X-Line นี้นะฮะ ออปชันของเขามาก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยเดียว มาค่อนข้างเต็มเลยเดียว ระบบกุญแจนะฮะ เป็นระบบกุญแจ Keyless Comfort นะฮะ ซึ่งนะครับตัวนี้เขาติดตั้งมาให้ทั้งหมด 4 บานเลยทีเดียวนะฮะ กุญแจอยู่กับตัวนะครับ ใช้แค่เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เนี่ยเวลาเปิดนะครับ ถ้าเปิดเราก็มือสอดลงไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ส่วนเวลาปิดนะครับ เราแค่ปลายนิ้วสัมผัสมันก็ล็อกเองอัตโนมัติแล้วนะครับ เนี่ยถือว่านวัตกรรมของ BM ของเขาเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ ส่วนภายในนะฮะ ถ้าเป็นตัว G01 แล้วนะครับ หน้าปัดมาตรวัดเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย 3 ก้าน มี multifunction มาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบ Cruise Control นั่นเอง ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับโหมดมัลติมีเดียต่างๆนะครับ จอ command หรือจอ iDrive ของเขาเนี่ยนะครับเป็นจอใหญ่เป็นที่เรียบร้อย ถ้าเป็น G01 ปลายนิ้วสัมผัสสั่งงานได้นะครับ แค่แตะนิดเดียวนะฮะตรงนี้มีมาพร้อมกับระบบ Navigator มาให้ครบเลยทีเดียวนะครับ ขยับลงมานะครับเป็นเครื่องเล่น DVD CD MP3 ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตรงคอนโซลก็จะเป็นระบบคันเกียร์นะฮะ ตรงนี้เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้าครับ มีโหมดการขับขี่มาให้ถึงกับ 3 ระดับเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort แล้วก็ Sport นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าในตัวนี้ก็จะมีระบบ Individual มาให้ ซึ่งนะฮะสามารถปรับแต่งโหมดการขับขี่ของเราเองได้นะฮะ ตัว iDrive นะครับ ตัวแป้นหน้าปัดหรือว่าตัวควบคุมจอย iDrive ตัวนี้ก็จะเป็นจอยใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ภายในนะฮะคอนโซลดำเบาะสีน้ำตาลนะครับ แผงข้างตัดด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็มีไฟ ambient light มาให้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะให้ความสวยงามของตัวรถนะครับ เบาะนะครับภายในไม่มีขาดไม่มีชำรุด แต่ว่าอาจจะมีคราบเลอะเปรอะหน่อย เดี๋ยวคันนี้เราดูแลเอาเข้าสปานะครับ ดูแลล้างทำความสะอาดให้นะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะกว้างโอ่งโถงในสไตล์ X3 เนี่ยผมว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับ เวลาไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งผู้โดยสารนะครับ คันนี้นั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับ ถือว่านั่งสบาย เพราะว่า ต้องเป็นรถที่ตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคหรือผู้ใช้รถค่อนข้างมากเลยทีเดียวเพราะว่าในรถป้ายแดงนะฮะรุ่นนี้นะถือว่าขายดีมากๆในตระกูล X เขาเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายนอกแล้วมาดูด้านหลังกันดีกว่าในส่วนด้านหลังของ X3 ตัวนี้นะฮะผมชอบมากเลยถึงเขาจะเป็น X-Line นะซึ่งรุ่นนี้นะฮะเขาจะมีมา2รุ่นนะครับก็คือ X-Line กับตัว M Sport นั่นเองนะฮะ ผมบอกว่าเขาให้ออปชั่นมาไม่ได้น้อยหน้ากับ M Sport เลยทีเดียวนะฮะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะฮะฝาท้ายเนี่ยเขาสามารถเปิดได้ถึง4ระดับเลยทีเดียวนะครับระดับแรกนะครับสวิตช์ที่รถนะฮะระดับที่2นะครับกุญแจที่รีโมทนะครับสามารถเปิดปิดได้สั่งงานในปุ่มตรงนี้ได้นะฮะระดับที่3นะครับถ้าสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะฮะก็จะมี เป็นตัวสวิตช์ที่มือนะครับตรงใต้โลโก้นั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับตัวนี้สามารถใช้ระบบคลิก ตัวนี้ใช้แค่เท้าเตะเปิดปิดได้นี่นะฮะเป็นไงฮะ เวลาเรายกของหิ้วของมาเพิ่มอำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มนะครับความพรีเมียมของตัวรถได้ค่อนข้างอย่างดีเลยทีเดียวนะครับดูภายในนะฮะ ห้องเก็บของเก็บสัมภาระนะครับจุได้ถึง500 ลิตรเลยทีเดียวนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับหลายๆท่านนะครับที่ออกรถเป็นกังวลว่ารถ SUV นะครับอาจจะเก็บของได้ไม่เยอะไม่ต้องกังวลครับเบาะแถวหลังเนี่ยสามารถพับไปได้นะครับจุของใหญ่ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยสภาพเนี่ย ได้ 90% เลยทีเดียวนะฮะเหลือแค่ความสะอาดกับล้างขัดสีเคลือบสีแค่นั้นเองนะครับ นะฮะนี่เดี๋ยวเวลาเราปิดเราก็ใช้แค่เท้าแหย่ไปนิดเดียวนะฮะสามารถก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสีสันตัวรถภายนอกนะครับนะฮะนี่อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีกล้องนะครับ มีกล้องส่องหลังมาให้พร้อมนะครับแล้วก็มี park sensor นะครับท่อเสียออกมา2ท่อนะครับเรามาดูสีภายนอกกันรอบตัวรถนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ไม่มีแบบว่าเข้าชนหนักพลิกคว่ำเข้าถึงซับในอะไรต่างๆไม่มีนะฮะเรารับประกันคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับรถทุกคันก่อนที่เราจะซื้อก่อนที่เราจะทำการซื้อขายเราตรวจสอบประวัติเบื้องต้นให้นะครับเราดูแลและเรามีทีมงานคุณภาพที่เข้าไปตรวจสอบรถก่อนที่เบื้องต้นเพราะว่ารถทุกคันเรากล้าการันตีให้กับลูกค้าหรือ FC ทุกท่านว่าเรารับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอใหม่ให้ทุกคันยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับสีสันภายนอกเดี๋ยวเราจัดการดูแลให้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่ากับเครื่องยนต์ดีเซล Twin Power Turbo นะฮะเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยงัดแงะนะฮะสังเกตดูหัวน็อตสองฝั่งซ้ายขวามีการขันมีการรอยแตกในขอบหัวน็อตหรือเปล่าถ้ามีการรอยแตกตรงหัวน็อตนะให้พึงสังเกตได้เลยพึงสังวรได้เลยว่ารถคันนั้นมีการแก้ไขดัดแปลงทำสีมานะครับแก้มหน้าซ้ายขวาเดิมฝาครอบเครื่องหรืออะไรต่างๆนะครับเราสามารถงัดแงะดูได้นะครับเปิดดูได้นะครับแต่ให้ไว้วางใจว่าเราตรวจสอบให้ท่านเบื้องต้นแล้วคันนี้อาจจะดูมอมบ้างนะครับเนื่องจากว่ารถรับมือมาจากเจ้าของโดยตรงนะฮะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดตรงนี้เราจัดการดูแลให้นะครับถือว่าครบถ้วนเกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับ ในตัว BMW X3 นะครับ เป็นรหัสตัวถัง G01 นะฮะ ปี 2019.2020 ในรุ่น X-Line นะครับ เลขไมล์อยู่ 93,000 กิโล ราคา 1,859,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจลองโทรมาคุยรายละเอียดได้ครับ ที่เบอร์ 082 856 0000 หรือ add ไลน์ขอรายละเอียดจากทีมงานพวกเรานะครับ ที่at sign นำหน้า ADD 999994 ตัวนั่นเองนะฮะเรามีทีมงานคอยตอบคำถามท่านทุกคำถามครับ ไม่ว่าจะเป็นขอรูปถ่ายรายละเอียดดอกเบี้ยต่างๆ ข้อมูลจำเพาะเกี่ยวกับตัวรถนัดเวลาลองขับลองอะไรลองเข้ามาดูได้นะครับ ทุกคันเราบริการด้วยใจนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจฝากกดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหารถใหม่ๆ มารีวิวให้ท่านดูก่อนใคร รับประกันว่าท่านเป็นที่หนึ่งของเราแน่นอน วันนี้อ้วนชัวร์ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกัน EP หน้าไปหารถอะไรมารีวิวให้ท่านดูอีก ฝากและติดตามพวกเราด้วยสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.